สวัสดีครับ วันนี้มีขนมไทยมาแนะนำเพิ่มเติมครับ เมื่อวานนี้เราพูดถึงขนมกรอบๆที่เด็กๆชอบกินกันไปแล้ว วันนี้ก็เลยเอาขนมกรอบๆแต่เป็นของไทยมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักกันเพิ่มขึ้นครับ นี่เลย ด้านหน้านี่คือขนมเบื้อง เรียกว่าขนมเบื้อง เห็นไหมครับ จะมีสองไส้นะ สีเหลืองแล้วก็สีส้ม ตัวที่เป็นไส้สีเหลืองเนี่ยทำจากฝอยทอง ส่วนอันที่เป็นสีส้มเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นมะพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าวเอาไปปรุงรสนะครับ ส่วนสีขาวๆเนี่ยที่เหมือนครีมเนี่ยก็คือเป็นไข่ขาว เป็นไข่ขาวที่เอามาตีให้ขึ้นฟูแล้วก็ผสมน้ำตาลให้มีรสหวานนะครับ และนี่มีแถมเพิ่มเติมมาด้วยครับที่จะชิมให้ดูกัน อันนี้เรียกว่าขนมบ้าบิ่นนะครับทำจากมะพร้าว ทำจากมะพร้าวผสมกับแป้งนะครับ แล้วก็หยอดบนกระทะ ให้มันมีรอยนี่ครับ รอยไหม้บนกระทะ สีน้ำตาลน้ำตาล เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า เริ่มจากขนมเบื้องก่อน เนี่ยกรอบๆเป็นไง นี่หอมครับกรอบ เป็นแป้งบางๆกรอบๆทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมไส้มันเนี่ยที่เห็นนะ เอาสีเหลืองก่อน เป็นฝอยทองนะครับ แล้วก็มีครีมจากไข่ขาว นี่อร่อยครับ เข้ากันดีมากเลยตัวไส้ เดี๋ยวเรามาชิมไส้สีส้มกันบ้าง อันเนี้ยคิดว่าเป็นมะพร้าวปรุงรส เห็นไหม โรยงาด้วยนะครับเนี่ย จะออกรสเค็มครับ ไส้สีส้มเนี่ยจะออกรสเค็มๆ ก็คือบางร้านเนี่ยเขาก็เรียกไส้สีเหลืองเนี่ยว่าไส้หวาน ไส้สีส้มเนี่ยเขาเรียกไส้เค็มนะครับ อร่อยคนละแบบครับ สองสีสองรสชาติ อร่อยคนละแบบ ทีนี้เราลองมาดูบ้าบิ่นครับ นี่ อันนี้จะเป็นแป้งนุ่มๆ แป้งนุ่มๆนะครับเนี่ย เนื้อเหนียวเหนียว เนื้อเหนียวเหนียว นี่ไส้มะพร้าว ดูนุ่มน่ากินมากเลย ชิมดีกว่า หอมมะพร้าวครับหอมมะพร้าวมาก หนึบๆเลยครับ อร่อยฮะ แปลกๆนะหนึบๆเด็กๆลองหามาชิมกันนะครับทั้งบ้าบิ่น ทั้งขนมเบื้อง บอกให้คุณพ่อคุณแม่ลองพาไปซื้อมาลองชิมดูนะครับ เอาละ งั้น ขอตัวไปทานที่เหลือก่อนแล้วกัน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย